อ่ะ อ่ะค่ะ นิทานคติธรรมเรื่องพญาช้างผู้เสียสละนะคะ เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วคำศัพท์ เรียนรู้ไปแล้วใครไม่ได้ดู เดี๋ยวครูส่งไฟล์อันนี้ให้อีกทีหนึ่งนะคะคำศัพท์เหล่านี้ เรามาเข้าเรื่องของแบบฝึกหัดในหน้า สองร้อยสิบหก เลยนะคะ ตัวละครเมื่อกี้กล่าวไปแล้วมีใครบ้างนะ เอาเพื่อนๆทบทวนหน่อยตัวละคร
พระ
มีพญาช้างศรีละวะ
พญาช้างศิลวะ
ใช่ มีใครอีก
พญาช้างศิลปะ
พรานป่า
พรานป่า มีใครอีก
ช่างงาช้าง
ช่างงาช้าง
ช่างงาช้างและ
เทวดา
เทวดา
เทวดา ถูกต้อง ตัวละครหลักมีอยู่สี่ตัวละคร สถานที่คือ
ป่าละมอ
ป่าหิมพานต์
ไป
ไม่ใช่ป่าละเมาะ ป่าหิมพานต์ที่เมืองพาราณสีนะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งเล่าถึงว่าพญาช้างศิลวะได้ยินเสียงอะไรนะ
ร่องควรของพรานป่า
เรื่องครวญของพรานป่าที่เขา
ตก
หลงทาง พญาช้างศิลวะก็เลย พาพรานป่าคนนี้ออกไปข้างนอกนะคะ พ้นจากการหลงป่า ส่วนเหตุการณ์ที่สองก็คือ เหตุการณ์ก็ผ่านไปเรื่อยๆ พรานป่า คิดทำไม คิดไม่ซื่อ กลับมาทำไมคะ ขออะไร ขอตัดงาของพญาศรีละวะ เพื่อมาขายให้แก่ช่างทำงาใช่ไหมคะ อืม นี่คือเหตุการณ์ที่สอง เหตุการณ์ที่สองก็คือพรานป่ากลับไปขอตัดงาของพญาช้างศรีละวะ มาขายไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยใช่ไหมที่ที่ฟังเรื่องหลายครั้ง หลายครั้งเลยอ่ะ หลายครั้ง ดูตามนี้เลยนะคะ และเหตุการณ์ที่สามตัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอะไรเลยคะ คนที่อ่านคนที่ฟังเรื่องมาแล้ว ตัดจนถึงโคนของงาเลยใช่ไหมที่อยู่ในเนื้อเนื้อเลยงาช้างนึกภาพ งามันต้องงอกออกมาจากเนื้อใช่ไหมอืมพรานป่าขอตัดโคนงาส่วนที่ฝังอยู่ในเนื้อของพญาช้างแล้ว และผลสุดท้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนจดตามนะคะ ผลสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆที่อ่าน เขาเป็นคนที่ไม่มีความรู้จักพอ แล้วก็ไม่มีความกตัญญูเลยเนาะพญาช้างศิลวะอุตส่าห์ช่วยออกไปข้างนอก เขายังคิดกลับมาของาช้างเอาไปขาย แล้วก็ไม่ได้ขอครั้งเดียวขออยู่นั่นแหละหลายๆครั้งนะคะ ผลสุดท้ายในเรื่องนี้ที่บอกว่าเกิดอะไรธรณีอะไรนะธรณีทำไมธรณีพิโรธธรณีสูบใช่ไหมคะ แผ่นดินสูบแล้วก็ตกนรกอะไรด้วยชั้นไหน
กันแสง
ธรณีกันแสงไม่ใช่ละกาก้า ตอนนี้กาก้าจะธรณีกันแตกละ อ้าวจดค่ะ เหตุการณ์ผลสุดท้ายคือพรานป่าเนี่ย ผู้ไม่สำนึกบุญคุณไม่รู้จักกตัญญูต่อผู้ที่เคยช่วยเหลือ ก็เลยถูกแผ่นดินสูบหรือธรณีสูบและก็ตกนรกอเวจี เป็นความเชื่อของศาสนานะคะ เอาตามนี้เลย จดให้เรียบร้อยใครเสร็จแล้วส่งสติกเกอร์ยกมือมาว่าเสร็จหน้านี้ เดี๋ยวเราจะได้ทำข้อที่สามกันต่อไปนะคะ ไม่ยากถ้าคนอ่านเนื้อเรื่อง หรือคนที่ฟัง มีคนเขียนเสร็จไหมเอ่ย ดูสิ ยังไม่มีคนเขียนเสร็จ ทีหน้าถึงตรงไหนแล้วคะ เหตุการณ์ที่เท่าไหร่แล้วหรือว่าเสร็จแล้ว ทีหน้าเสร็จยังเปรี้ยวเสร็จยังเหนือเสร็จยังตรง
ถึงเหตุการณ์ที่สามค่ะ
อ้าวเหตุการณ์ที่สามใกล้แล้วโอเค อ่ะมีคนยกมือสองคนแล้วมีใครบ้างเอ่ย L กับ iPhone นะคะ iPhone เสร็จแล้ว เกรซเสร็จแล้วอ่ะมีใครอีก กาก้าก็เสร็จแล้วยอดเยี่ยม เนื้อเสร็จแล้ว
ครูครับยังจดไม่เสร็จครับ
อุ้ยขอโทษมือคุณโดนใช่ไหมคะ ขอโทษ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 ย้อนกลับย้อนกลับ อ่ะโอเค เสร็จกันไหมเอ่ย ใครเสร็จแล้วลองทำรอเพื่อนเลยนะคะ ข้อที่สามค่ะ ไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวเราจะทำไปด้วยกัน แต่ว่าใครทำได้ก่อนลองทำก่อน เดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่ง สองนาทีพอนะ สองนาที เสร็จไหมเอ่ย มีใครไม่เสร็จไหมคะอ้าวยังอ่ะอีกแป๊บหนึ่งค่ะลูก
ยังครับ
บาย เสร็จไหมเอ่ย
ยังครับ
อย่างใครดิมเหรอลูก
ไข่ไก่ครับ
เอาไข่ไก่ ถึงไหนแล้วลูกไข่ไก่ ไข่ไก่ถึงตรงเหตุการณ์ไหนแล้วครับ
เหตุการณ์ที่สามครับ
อ้าวเหตุการณ์ที่สามโอเค จะเสร็จละอีกนิดนึง เสร็จไหมลูก อ้าวระหว่างนี้มาถามปากเปล่าก่อน ข้อที่สามเขาบอกว่าให้นักเรียนวิเคราะห์ลักษณะนิสัยของพรานป่าแล้วตอบคำถาม ข้อแรกเขาถามว่าพรานป่ามี
ครูเสร็จแล้วครับ
โอเค พรานป่ามีลักษณะนิสัยอย่างไรคะ ตอบกันว่าไงบ้างเด็ก
ไม่รู้จักพอ
ๆ ไม่รู้จักพออุดสุดยอด ใช่ หนึ่งในนั้นก็คือ ไม่รู้จักพอก็คือเป็นคนที่มีความอะไร เรียกง่ายๆว่า
อกตัญญู
เออถ้าไม่รู้จักพอก็คือคนที่โลภใช่ไหมคะโลภแต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลคือเขาไม่รู้จักสำนึกบุญคุณก็คือเขาเรียกว่าเป็นคนอกตัญญูอ่ะเขียนเลย ตัญญูนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็คือโลภใช่ไหมโลภก็คือไม่รู้จักพอ แล้วก็โกหกด้วย โกหก ตามนั้นนะคะ ลักษณะนิสัยของพรานป่าคนนี้ ต่อมาข้อ สามจุดสอง พรานป่าคนนี้จะไม่พบจุดจบเช่นนี้ถ้าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีคุณธรรมด้านไหน
ตอบแทนบุญคุณ
อืม ก็คือเป็นคนการรู้จักตอบแทนบุญคุณคือเป็นคนที่มีความกตัญญู
กตัญญู
ใช่
กตัญญู
ใช่ค่ะดีมากกตัญญูและนอกจากกตัญญูก็คืออะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่เลยตามนี้เลยอ่ะครูลบอันนี้ของครูก็ได้ มีความกตัญญูและรู้จักความพอเพียงอ่าไม่มีนิสัยเห็นแก่ตัวนะคะ
ไม่มี ไม่
อันนี้เขาเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เนาะอยากได้ของของคนอื่นใช่ไหมอยากได้งาช้างของอ่าพญาช้างศรีละวะจดตามนี้ไปเลย มีความกตัญญูรู้จักพอเพียง แล้วก็ไม่มีนิสัยเห็นแก่ได้ เขาก็จะไม่มีจุดจบแบบเรื่องนี้
ตัญ
ต่อมา สามจุดสาม ก็ถามว่านักเรียนจะนำคุณธรรมนั้นมาปฏิบัติในชีวิตจริงอย่างไร เอามาปฏิบัติยังไงได้บ้างคะ คุณธรรมที่เขาพูดถึงในเรื่องนี้ เขาพูดถึงคุณธรรมเรื่องอะไรคะเด็กๆ พูดถึงคุณธรรมเรื่องการ เร็วเร็วลุ้นลุ้นกาก้า เรื่องการ
กตัญญู
กตัญญูละหนึ่งและการที่รู้จักทำไมเป็นคนรู้จัก
กะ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  กะ
อยู่ในความพอเพียง
พอพอเพียง
อืมอยู่ในความพอเพียงติดต่างกันใหญ่อะเพราะฉะนั้นคุณธรรมที่จะนำมาปฏิบัติก็คือ กตัญญูแล้วคุยแล้วก็รู้จักพอเพียงก็คือใช้สิ่งต่างๆอย่างประหยัดเนาะไม่โลภนะคะ แล้วก็นั่นแหละก็คือโดยรวมถ้าเหมาะกับเราก็คือการประหยัด อะไรไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปซื้อไปใช้นะคะ แล้วก็มีความกตัญญูนี่คือคุณธรรมเอาแบตคูจะหมด ไม่ยากเลยเรื่องนี้นะคะ เสร็จใช่ไหมคะ เสร็จเรียบร้อยมาดูที่ข้อที่สี่อ่าอ่าไม่เป็นไรระหว่างนี้เดี๋ยวครูพูดปากเปล่าไปก่อน ข้อที่สี่พรานป่าควรได้รับผลกรรมเช่นนั้นหรือไม่ เพราะเหตุใดคิดว่าควรได้รับผลกรรมไหมคะ
ควรควร
ควรมีคนอย่างยิ่งเลยเนาะ เพราะอะไรล่ะ
เพราะว่ามันเลว
<laughs> ไหนลองเขียนให้สละสลวยหน่อยมันเลวมันดูแบบ แข็งกระด้างทื่อไปนิดนึง
เลวทราม
อ๋อมันเยอะไปเราต้องเพราะว่าเขาไปทำไม ไปทำความอะไรให้คนอื่น ไปทำอะไร
ไปทำความชั่ว
ไปทำความความชั่วอย่างไรไงอธิบาย ได้ไหมได้ไหมไม่ได้เลยเร็วอย่างเดียวเลย ใช่ไหม อ่ะทำอย่างไรให้มันสละสวยครูไปหน้าต่อไปแล้วนะ ก็คือ
เพราะมันไม่อกเพราะมันอกตัญญูเลวทรามต่ำต้อย
อุ๊ย ครูลืมอ่ะอ่ะอ่ะ ก็คือได้รับผลกรรมนั้นหรือไม่
เกินไป
ก็คือ อืม เพิ่มไซส์หน่อย สิบหก
อู้สิบคะแนน
ควรใช่ไหมคะ ควร ควรเพราะอะไร เพราะ
เพราะเลว
เขาทำไม เขาเบียดเบียนใช่ไหมลูก เบียดเบียนเป็นคนเลวคนชั่วเนี่ย ไปเบียดเบียนผู้อื่นให้ทำไม ให้ได้รับความ ได้รับความอะไร ความ
ความเสียหาย
เสียหายเดือดร้อน เออ ได้รับความเดือดร้อนก็ได้อะง่ายๆ ได้รับความเดือดร้อน อย่างมากเลยใช่ป่ะ อย่างมาก เดือดร้อนอย่างมาก เพราะว่าต้องถูกตัดงาจนถึงโคนเนื้ออย่างเงี้ย ถูก ถ้าเราถูกตัด ตัดเล็บเข้าไปกินเป็นในเนื้อ เคยใครเคยตัดเล็บไหม ตัดเข้าไปลึกอ่ะ
เคยเล็บหลุดด้วย
เออ มันก็จะเจ็บมากแม้เล็บอ่ะเล็บหลุดก็เจ็บนั่นแหละเหมือนกันพญาช้างก็คงรู้สึกเช่นเดียวกัน
เจ็บมาก
แล้วนี่เป็นงาต้องเจ็บมากกว่าเพราะว่าอันใหญ่ใช่ไหมคะ อ่ะได้รับความเดือดร้อนมาก นะคะ ก็คือเนี่ยประมาณนี้จริงๆก็คือ เขาเนี่ย หาประโยชน์จากคนที่ทำไมกับเขาด้วยพญาช้างศิลวะเนี่ย
มีบุญคุณ
มีบุญคุณเขาจริงใจเนาะอุตส่าห์ช่วยเหลือ ยังจะมาหาประโยชน์กับพญาช้างศิลวะได้เลย
รู้แบบนี้เหยียบให้ตายตั้งแต่แรก
เออลูกนี้ไม่พาหรอกให้หลงป่าไปเลยใช่ไหมคะ อืม แต่ว่าไม่ได้เรื่องนี้เป็นชาดกเราต้องทำดีค่ะทำชั่วอย่างนั้นไม่ได้ อ่ะต่อมาข้อที่ห้าเราขยับมาที่หน้าสองร้อยสิบเจ็ดนะ ด้านบนมุมขวา เขาถามว่านิทานคติธรรมเรื่องนี้มีคุณค่าด้านเนื้อหาอย่างไร เออ มันคุณค่าด้านเนื้อหาคืออะไรล่ะ อะไรคือคุณค่าด้านเนื้อหา มันแสดงอะไร
จะ
แสดงให้เห็นอะไรบ้างอ่ะครูนำให้นิดนึงแสดงให้เห็น
วะ
ของ
ให้แสดงให้เห็นความดีของช้าง
ความดีของช้างใช่แต่ว่ามันเห็นผลของการที่เราทำไม
ทุก
ทำความ ชั่วใช่แสดงให้เห็นผลของความชั่วนะคะ
โลภ
และความโลภอ่ะได้หมดและความโลภด้วยก็ได้เพื่อนๆช่วยกันตอบเมื่อกี้ ซึ่ง เราเนี่ยทำไม เราควรหรือไม่ควร
ควร
เราไม่ควร ทำ อ่ะตามนี้นะคะ เขียนให้เรียบร้อยสวยงามลายมือให้อ่านง่ายนะคะ วันนี้เราเขียนลงสมุดต้องลายมือดีนิดนึง
เลิกเรียน
ยังไม่หมดวันนี้ยังไม่เลิกเหลืออีกหนึ่งข้อสุดท้ายเป็นข้อใหญ่นะคะแบบ ฝึกเหมือนแบบทดสอบว่าประเมินว่าเข้าใจเนื้อเรื่องแจ่มแจ้งได้มากน้อยแค่ไหน ด้านล่าง ลองคิดลองทำด้วยตัวเองได้ไหมลองสิ
คนไม่ได้อ่านนั่งรออย่างมีส
เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกตัวอักษรหน้าข้อความทางด้านขวาในกรอบสี่เหลี่ยมด้านขวาเนี่ยมาใส่ในช่องว่างด้านซ้ายให้มันสัมพันธ์กัน
คนไม่ได้อ่านนั่งรออย่างมีสมาธิ
คนไม่ได้อ่านก็ต้องลองคิดเนี่ยครูพูดไปตั้งเยอะแล้วก็รู้เหตุการณ์หมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นพญาช้างศรีละวะไปทำอะไรยังไงผลสุดท้ายขึ้นกันเล่าไปหมดแล้วนะ คนไม่ฟังนี่ก็เหลือเกินแล้วนะอ่ะ โอเค ไปที่แบบทดสอบนะคะอันนี้ก็คือเฉลยจริงๆที่เป็นแต่ว่าเราช่วยกันคิดในเมื่อกี้ก็ประมาณนั้น อ่ะโอเคมาแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้นะคะอืม
ช้างลอยได้
อันแรกเขาบอกว่าคนอกตัญญูย่อมพบความวิบัติช่วยกันจะเอาตัวเลือกไหนมาใส่ในข้อแรกคะ คนอกตัญญูนะไม่ใช่คอนอกนะคนอกตัญญูย่อมพบความวิบัติความวิบัติก็คือความ
ไม่รู้ ความความ
เออความเสื่อมความฉิบหายนะคะแปลว่าทานความเสื่อมเออความวิบัติ
เวรกรรมตามสนอง
อันไหนอ้าวคุณค่าไหมหรือว่าบอกอะไรตอบอะไรคะตอบมา
คติสอนคติสอนใจจากเรื่องค่ะ
คติสอนใจ
อ่าทีน่าตอบมาแล้วน่ารักมากคติสอนใจเป็นคำตอบที่ถูกต้องจึงใส่พยัญชนะตัวไหน
ต่อมันคือตัวอะไร
ตัวกี่อยากล่ะกี่อยากสองอยากก็คือตอประตักถูก
ตอตอตอประตัก
ตอบ
ต้องนะคะอ่ะตอปะตักยอดเยี่ยมข้อหนึ่งใส่ตอประตัก ไม่มีข้อซะด้วยนะอ่ะต่อไปข้อที่สองชายคนนั้นกำลังประสบทุกข์เราจะต้องช่วยเขาในเหตุการณ์นั่นคือพญาช้างศิลวะเห็นพรานป่าคร่ำครวญ
เมตตาเมตตาเมตตา
อือหือสุดยอดเห็นไหมคนไม่อ่านแต่ตั้งใจฟังตอนนี้ก็ใช้ได้ก็คือความเมตตาคือพยัญชนะตัว
จอจาน
จอจานใช้ได้จอจานถูกต้องค่ะ ต่อไป พญาช้างศิลวะปลีกตัวจากโขลงไปอยู่ตามลำพังจริงๆพญาศิลวะเนี่ยพญาช้างศิลวะดูบริวารช้างถึงกี่หมื่นตัวนะสี่หมื่นหรือแปดหมื่นใช่ไหมในเรื่องเนี้ยอืมแต่เขาก็อยากสันโดษไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครก็ไปปลีกตัวนะคะคือแยกตัวออกจากโขลงช้างแสดงว่าควรจะสัมพันธ์กับข้อไหนคะ
การแสวง
การแสวงหาความสงบค่ะ
ถูกต้องค่ะการแสวงหาความสงบใช้พยัญชนะตัวไหนคะ
หญิง
ยอหญิงโอเคยอหญิงค่ะ
ยอหญิง
อุ้ย โอเค ต่อไป ได้ถ้างาของข้าพเจ้าจะช่วยให้ท่านเลี้ยงชีวิตอยู่ได้นี่เป็นคำพูดของ พญาช้างศรีละวะที่พูดต่อ
ทางพูดได้เหรอ
พรานป่า ใช่ในเรื่องนี้ช้างพูดได้ค่ะเป็นเรื่องมหัศจรรย์ค่ะมันเป็นนิทานค่ะ
ก้านกล้วย
เออดังนั้นตอบอะไรดีคะ มาช่วยกัน
มันก็คือเมตตา
ข้อไหนคะ
การเสียส
ข้าเนี่ยจะช่วยท่านอ๋อได้ยินแว่วๆแล้วคือการ
เสียสละเสียสละ
เสียสละเนาะช่วยเสียสละ
ควายควาย
คอควายค่ะเรียกให้มันชัดๆคอควายค่ะคุณกาก้า อ่ะคอควายค่ะ ต่อไปพรานป่าพรานป่ากลับมาขอตัดงาของพญาช้างสีแล้วว่าครั้งแล้วครั้งเล่า
ไม่เอิ่ม
ตัวไหน
กตัญญู
โอ้น่ะเข้าที่สุดก็ต้องเป็นความอกตัญญูพยัญชนะตัว
ทิ้ง
ชอชิงถูกต้องค่ะชอชิงค่ะ
ชอ
ไม่มีความสำนึกในบุญคุณยังจะมาตัดงาเขาอีกเนาะ ข้อต่อมาพญาช้างข้าพเจ้าไม่มีญาติพี่น้องแถมยังหากินฝืดเคืองมาครั้งนี้ก็คือจะมาของาท่านสักสองท่อนเอาไปขาย เป็นคนอะไรเนี่ย
อืมมัน
กล่าวความเท็จค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องเขากล่าวความเท็จเพราะว่าจริงๆเขาก็มีครอบครัวมีอะไรอย่างนู้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นใช้พยัญชนะตัว
เธอ
ชอเชอ
อ่านใหม่ อ่านให้ถูก
พอเธอเธอไอ
ชอ
ชอเชอ
เธอ
เชอครูปูสอนไปแล้วมาชอกับเธอยังไงชอเชอ โอเค ต่อไป พรานป่าถูกแผ่นดินสูบและเปลวไฟจากนรกเผาผลาญร่าง อือหือ
กรรมตาม
ข้ออะไร
กรรมตามสนองค่ะ
สนอง
กรรมตามสนองตอบข้อ
ไหนอะ
พยัญชนะอะไรคะ
ทำอะ
กรรม
มันไม่มี
ชอช้าง
ตาม ชอช้าง ต่อไปพญาช้างผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาอุทิศงาให้แก่พรานป่าผู้อกตัญญู
แปลว่าเรา
อันไหนคะ เปี่ยมด้วยความเมตตาอุทิศงาให้กับพรานอกตัญญู เหลืออันไหน
โดชดา
เออน่าจะถูกที่สุดเพราะว่ามันไม่เหลือข้ออื่นที่ควรจะเป็นคำตอบแล้วใช่ไหมข้อนี้เข้าเขาที่สุดซึ่งก็คือคำตอบที่ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะนะคะดอชดาหนึ่งอย่างเก่งมาก ต่อมา เรื่องพญาช้างผู้เสียสละให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแก่ผู้อ่านคือตัวไหนเอ่ย
ไข่
ขอไข่บอกว่าให้พูดชัดๆมาไข่มาควายอย่างนี้ไม่ได้ขอไข่ค่ะ ไม่ ขอไข่ โอเค ต่อไปสุดท้ายและเรื่องพญาช้างผู้เสียสละแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมอันประเสริฐและกฎแห่งกรรมซึ่งเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตนี่คือ
กอไก่
ไก่
มันเหลือมันเหลืออันเดียวแล้วเนาะก็คือคุณค่าด้านเนื้อหาใช่แล้ว กอไก่
เลิกเรียน
เรียบร้อย วันนี้นะคะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชาดกเรื่องอะไรก่อนอาจำชื่อเรื่องได้ไหม จำไม่ได้ไม่เลิก
เรื่องช้าง
เรื่องช้างอย่างเดียว
พยานช้างผู้เสียสละ
กันกล้วย
ถูกต้องไม่ใช่กันกล้วยพญาช้างผู้เสียสละนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครยังอยากกลับไปอ่านไปอ่านเนื้อเรื่องใครอยากฟังคลิปวิดีโอเมื่อวานไปย้อนฟังนะคะเรื่องก็สอนใจให้ข้อคิดสอนใจที่ดี
การกล้วย
เพราะฉะนั้นภาระงานในวันนี้
ช้างพูดได้
ภาระงานในวันนี้ก็คือตามนั้นแหละ ก็คืออันนี้เดี๋ยวครูลบ
เลิกเรียนไปรีบ
โนเทปก่อน ใจเย็นแหมใจคอแกจะรีบเรียนเลิกเรียนจังนะคุณกาก้านะ นะคะไม่มีกันบ้านเอา
ช้างพูดได้
ก็มันร้อน
กันบ้านไหมเอากันบ้านหน่อยไหม
ไม่เป็นไรครูเกรงใจอยากให้
ไม่ไม่ไม่ no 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 no
ครูได้พักผ่อนไม่ต้องมาเสียเวลา
แหม ไม่ต้องเกี่ยว นะคะอันนี้ก็คือภาระงานในวันนี้เราทำหน้าสองร้อยสิบหก สองร้อยสิบเจ็ดเดี๋ยวไปถ่ายรูปส่งงานในอัลบั้มนะคะ สองหน้านี้จะได้ดูลายมือด้วยว่าเขียนอ่านออกมากน้อยแค่ไหนงาน
เลิก
ช้างพูด
ชิ้นไหนยังไม่ได้ส่ง้
ได
ส่งด้วยนะคะ
ช้างพูดได้
อยากให้กันบ้านจังเลย
โอ้
เอาไหม
ไม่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 
ไม่เป็นไร เกรงใจ
อือหือ อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวสั่งกัน บ้านไปในไลน์แล้วกัน
No way.
เกรงใจ
No.
ถ้าจะมีกันบ้าน
ครูไม่เป็นไร
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรีบ
ได้อะไรครับ
รีบส่งงานในอัลบั้มโอเคไหมเดี๋ยวสร้างอัลบั้มเลยนะคะ แล้วก็ส่งด้วยนะทยอยส่งคนที่ทำแล้วไม่เคยส่งเนี่ยไม่รู้เพราะอะไร